ไม่ได้เข้าสายใหม่
นะครับวันนี้ก็มาแก้ไขปัญหาไอตัว เอ่อเครื่องหยุดไม่ตรง เซ็นเซอร์นะครับ เครื่องเชื่อมตะแกรง โอเค ตรงตรงแล้วเนาะ โอเคครับ ครับวิธีการปรับตั้งนะครับ ให้กดเข้าไป นะครับหนึ่งคลิก หมุน ไปที่ config นะครับแล้วก็ กดเข้าไปนะฮะจะหมุน หมุนมาหาที่ ห้าจุดหนึ่ง แล้วคลิกเข้าไปนะครับ ห้าศูนย์หนึ่งจุดหนึ่ง คลิกเข้าไปแล้วก็ปรับค่าตรงนี้นะฮะ ตัวนี้คือ delay ถ้าเราถ้าเราให้หยุด ไม่มี delay ก็คือปรับเป็นศูนย์นะครับเพราะว่ากด confirm นะครับ กด confirm คือกดค้างไว้นะครับ